บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว ในครั้งนั้น ยอห์นผู้ทำพิธีล้าง มาประกาศสอนในถิ่นทุรกันดารแห่งยูเดีย ยอห์นกล่าวว่า จงกลับใจเถิด อาณาจักรสวรรค์อยู่ใกล้แล้ว ยอห์นผู้นี้คือผู้ที่ประกาศกอิสยาห์ได้กล่าวถึงว่า คนคนหนึ่งร้องตะโกนในถิ่นทุรกันดารว่า จงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า จงทำทางเดินของพระองค์ให้ตรงเถิด ยอห์นนุ่งห่มด้วยผ้าขนอูฐ มีสายหนังรัดเอว กินตั๊กแตนและน้ำผึ้งป่าเป็นอาหาร ประชาชนจากกรุงเยรูซาเล็ม จากทั่วแคว้นยูเดีย และจากทั่วเขตแม่น้ำจอร์แดน พากันไปพบเขา รับพิธีล้างจากเขาในแม่น้ำจอร์แดน โดยสารภาพบาปของตน เมื่อยอห์นเห็นชาวฟาริสีและซาดูสีหลายคนมารับพิธีล้าง จึงกล่าวว่า เจ้าสัญชาติงูร้าย ผู้ใดแนะนำเจ้าให้หนีการลงโทษที่กำลังจะมาถึง จงประพฤติตนให้สมกับที่ได้กลับใจแล้วเถิด อย่าอวดอ้างเองว่า เรามีอับราฮัมเป็นบิดา ข้าพเจ้าบอกท่านทั้งหลายว่า พระเจ้าทรงบันดาลให้ก้อนหินเหล่านี้กลายเป็นลูกของอับราฮัมได้ บัดนี้ขวานกำลังจ่ออยู่ที่รากของต้นไม้แล้ว ต้นไม้ต้นใดที่ไม่เกิดผลดีจะถูกโค่นและโยนใส่ไฟ ข้าพเจ้าใช้น้ำพิ ข้าพเจ้าใช้น้ำทำพิธีล้างให้ท่านทั้งหลาย เพื่อให้กลับใจ แต่ผู้ที่จะมาภายหลังข้าพเจ้า ทรงอำนาจยิ่งกว่าข้าพเจ้า และข้าพเจ้าไม่สมควรแม้แต่จะถือรองเท้าของเขา เขาจะทำพิธีล้างให้ท่าน เดชะพระจิตเจ้าและไฟ เขากำลังถือพลั่วอยู่แล้ว จะชำระลานนวดข้าวให้สะอาด จะรวบรวมข้าวใส่ยุ้ง ส่วนฟางนั้นเขาจะเผาทิ้งในไฟที่ไม่รู้ดับ ข้อคิดจากพระวรสาร พระวาจาของพระเจ้าพูดถึงเรื่องความหวังในพระเจ้า เราสามารถเห็นภาพเหล่านี้ตั้งแต่บทอ่านที่หนึ่ง ที่พูดเรื่องหน่อหนึ่งที่จะแตกออกจากตอไม้ ตอไม้ที่ตายแล้ว บัดนี้จะเกิดใหม่ เพราะรากของมันยังอยู่ ส่วนบทอ่านที่สองกล่าวถึงความอดทน ความภาคเพียร และการปลอบโยนจากพระคัมภีร์ เป็นเครื่องพิสูจน์ความหวัง และทำให้ความหวังมีชีวิตชีวา และสุดท้าย พระวรสารนักบุญยอห์นพูดถึงคำประกาศของยอห์นบัพติสต์ที่เต็มไปด้วยความหวัง และความหวังนี้คือการกลับใจ และการก้าวเดินในทางของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ